กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องพี่ขอร้องแตกเถอะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Plushie Frenzy นะครับ เป็นเกมน่ารักน่ารักจากค่าย PG ครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ยจะน่ารักเหมือนเกมหรือเปล่าครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ เราจะหมุนกันครั้งละ 120 กับทุน 10,000 นิดๆครับผม อ๋อแล้วฟังก์ชันเด็ดของเกมนี้นะครับก็คือเจ้ายูนิคอร์นนั่นเองครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะโผล่มาให้เห็นสักตัวหรือเปล่าครับ โหแต่เกมน่ารักมากเลยครับ โอ้โหวาย big win แตกครับ600โอ้โห อ๋ออย่างนี้น่ารัก อย่างนี้น่ารักแล้ว โหถือว่าแตกบ่อยนะครับ อ๋อแล้วการจะเข้าสู่ฟีเจอร์ของเกมนี้ก็คือเพื่อนๆต้องสะสม scatter ให้ได้3อันนะครับเพื่อนๆ วายเข้าบ่อยเหมือนกันนะเกมนี้พูดเป็นเล่น จริงหรือเปล่ามารอดู อวยขนาดนี้ต้องเข้าแล้วสวย scatter มาบ่อยมากลอง scatter scatter สวยครับวายเข้า โอ้โหมาแล้วครับนี่ครับยูนิคอร์นที่ผมบอกจะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ Y ทั้งเผ่าเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ mega win ครับจบที่ 2,200 ไปต่อครับ เราอย่าหลงละเลงกับแค่เจ้ายูนิคอร์นตัวเดียว โอ้ยแล้วจะเหนื่อยทำไมเนี่ย โอ้ scatter มาหน่อย โอ้โห บทจะเงียบโอ้โห แม่กำลังจะพูดเลยว่าเงียบ เจอดอกเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็หายยาว ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือทิ้งแชทครับ เงียบเงียบโอ้โห แถวล่าง มันจ้าซะเหลือเกิน มาแล้วมาแล้วเริ่มมาเริ่มมา เจอะไร เจตลินหรือเปล่า scatter มาบ่อยบ่อยแต่มาทีละตัวสองตัว โอ้โห โอ้โหเนี่ยมันมามันร้องแบบทีละสองตัวอยากได้ยินเสียงที่สามมีไหมบุคคลที่สามอะ สวยโอ้โห จ้าของจริงครับ10รอบเรามาดูกันเพื่อนๆ ขอตัวเด็ดๆหน่อย วายแตกอย่างนี้ สวยครับเข้ามาอีก400สวยครับ เข้าเป๋าอีก300สวยจ้า โอ้โหเพลงในเกมก็สนุกเหลือเกิน860ครับผม แล้วยังเหลืออีก7รอบครับเพื่อนๆนี่ไม่แค่น้ำจิ้ม ของจริงอะหลังจากนี้ นี่400โอเค เกมมันน่ารักอะ มันไม่แตกก็ยังเพลิน แล้วเวลา พอพวกสัญลักษณ์มันเข้ามันดูดิมันดุกดิกอะมันน่ารักอะ ไม่น่ารักละ โอ้โหสวยครับ โอเคหนูเข้า โททวินจบไปที่ 3,300 ครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ ก็มันน่ารักก็จริงอะแต่ ดูสิ่งที่เราได้มันก็จริงๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะก็ถ้าอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้ description นะครับวันนี้บ๊ายบาย